ไปกันที่จังหวัดนครราชสีมาได้มีการจัดโครงการมหกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานขับเคลื่อนนโยบายคนไทยห่างไกล เอ็น ซี ดี ค่ะด้วยนวัตกรรม ผู้ว่าพานับคาร์บค่ะคนไทยคนโคราชนะคะลดล้านกิโลจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ที่ห้องประชุมเปรมติณสูลานนท์ศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานเปิดโครงการมหกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การขับเคลื่อนนโยบายคนไทยห่างไกล เอ็น ซี ดี ผู้ว่าพานับคาร์บคนโคราชลดล้านกิโล พร้อมด้วยนายแพทย์สุผลตติยนันทพร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา หัวหน้าส่วนราชการที่ร่วมในการเปิดโครงการครั้งนี้จากข้อมูลด้านสาธารณสุขของจังหวัดนครราชสีมา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบผู้ป่วยโรคเบาหวานชนิดที่สอง จำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบสอง คน จังหวัดนครราชสีมาเล็งเห็นถึงความสำคัญของภาวะสุขภาพประชาชน ได้บูรณาการความร่วมมือจากหลายภาคส่วน ทั้งภาครัฐและเอกชนในการวางแผนพัฒนา เพื่อยกระดับการส่งเสริมสุขภาพ และป้องกันโรคแก่ประชาชน ให้ห่างไกลจากโรคเบาหวานและโรคไม่ติดต่อเรื้อรังอื่นๆ เน้นให้ประชาชนและชุมชนเป็นศูนย์กลางในการจัดการสุขภาพด้วยตนเอง โดยนำทฤษฎีโลคาร์บไปสู่เบาหวานหายได้โดยไม่ใช้ยา ส่งผลให้มีผู้ป่วยเบาหวานเข้าสู่เบาหวานระยะสงบจำนวน หนึ่งพันสอง คน ผู้ป่วยหยุดยา หกร้อยยี่สิบเอ็ด คน และยังสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายด้านการรักษาไปได้กว่า ยี่สิบแปดล้านสองแสนห้าหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทค่ะ ทั้งนี้เพื่อการสร้างเสริมสุขภาพของประชาชนให้ยั่งยืน จังหวัดนครราชสีมาจึงได้กำหนดนโยบาย ผู้ว่าพานับคาร์บคนโคราชลดล้านกิโล ผ่านกลไกพัฒนาคุณภาพชีวิต ทั้งในระดับจังหวัดและระดับอำเภอ เพื่อสร้างความรอบรู้ให้ประชาชน ในการเลือกรับประทานและกำหนดปริมาณคาร์โบไฮเดรต ตามจำนวนที่ร่างกายต้องการแต่ละวัน หรือที่จังหวัดนครราชสีมารู้จักกันในนามการนับคาร์บส่งผลให้ประชาชนควบคุมระดับน้ำหนักนะคะ อยู่ในเกณฑ์ปกติ แล้วก็หากเป็นผู้ป่วยเบาหวานค่ะ ก็จะสามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดสะสมอยู่ในเกณฑ์ปกติ ลดภาวะแทรกซ้อนจากโรคเบาหวานได้ โดยก็มีการดำเนินงานนะคะ ครอบคลุมทั้งจังหวัดผ่าน แปด setting ค่ะ ได้แก่ setting โรงเรียน setting วัด setting สถานประกอบการ setting หมู่บ้านชุมชน setting หน่วยงานราชการ setting หน่วยงานบริการสาธารณสุข setting สถานประกอบการผลิตจำหน่ายอาหาร แล้วก็ setting ของเรือนจำนะคะ ทั้งนี้ค่ะ ผู้ว่าพานับคาร์บคนโคราชล้านกิโลนะคะ ผู้ที่สนใจจะเข้าร่วมโครงการจำนวนกว่า หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพั พันห้าร้อยสามสิบเก้า คนนะคะ ผลลัพธ์ก็พบว่าประชาชนคนโคราชที่อายุ สิบห้า ปีขึ้นไป มีน้ำหนักที่ลดลงโดยรวมกว่า หนึ่ง ล้านกว่าคนนะคะ ออกขออภัยค่ะ หนึ่ง ล้านกว่ากิโลกรัมนะคะ เพื่อที่จะเป็นการพัฒนาอีกขั้นตอนต่อยอดค่ะ ในรูปแบบของนวัตกรรมโคราช เอ็น ซี ดี หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ โดยการสร้างความรอบรู้ให้แก่ผู้ป่วยเบาหวานทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายใน หนึ่ง ปี โดยก็เน้นการปรับในเรื่องของพฤติกรรมการรับประทานอาหารด้วยวิธีการนับคาร์บนะคะ สร้างความตระหนักรู้แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพจังหวัดนครราชสีมา มุ่งหวังว่าประชาชนชาวโคราชจะปลอดภัยห่างไกลโรคไม่ติดต่อเรื้อรังอย่างยั่งยืนนะคะ